Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman. Motherfucker gentleman.
อีสานมาทำงานในเมืองหลวง ยังไม่มีแฟน ที่ที่ไม่มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเอ่อถ้าไม่รวยก็อย่าเอา มาทำงานตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีห้าศูนย์น่ะจนห้าสี่ตอนนั้นตอนนั้นเงินเดือนเจ็ดร้อยสี่ปีแล้วสี่ปีแล้วที่ทำงานก็เจ็ดร้อย อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว ไม่มีใคร ว่าเว้ อยากมี อยากมี ผัว
ยามจะมองจ้องเธอทำใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยมองมองมองความชัดว่าโอ้เธอมันเพลที่เธอทุ่มเทอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาด้วยความฝันจะได้ผูกพันรักกันสองคน เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันพอใจเหงาอีกสามกันลูกเธอคงโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทนโกติดต่อจะโทรเห็นหน้า ทุกวันมีแฟนทางส่งเมลให้ฉันแบบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยไว้เธอไม่ต้องบอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้แล้วก็ฉันใช่เลย ที่หูจะมีที่คอแห้งแที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย แมลงสัตว์กัดต่อยพี่จะไม่ละเลย โอ้แม่คุณเอ๋ยเชื่อใจพี่เถอะแมงวันหรือแมงวีพี่เคยมีให้มาบอก
กราบสวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมยอมรับตามตรงว่าผมประทับใจคุณมาก คุณไม่เหมือนมนุษย์ เพราะคุณเป็นยิ่งกว่ามนุษย์ที่สวยงามมาก คุณเป็นดังโตคูณร่วมน้อย ที่ผมเฝ้าคอยจะร่วมหารร่วมมาตร ถ้าคุณไม่รังเกียจ ผมอยากจะขอยกกำลังสองหัวใจไปให้คุณ ถึงแม้ความรักไม่ใช่สมการที่มีเลขหารลงตัว แต่ผมจะรักคุณเท่า infinity เพราะใจผมนี้มีแต่คุณ คุณครับ ให้เกียรติผมเป็นแฟนคุณได้ไหมครับ
เชอะฉันไม่ง่ายนะคะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากบางทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านนาที่ไกลไกลบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดด้วยกองตาคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายสุดลางใจบ่ได้ไม้วันแกลงอยู่บ้านนาป่าดอนเงียบวังเวงบ่ได้เกรงพี่ชายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปละหัวใจนั้นเหนียว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่กรุงละหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกเท่านี้ยังเสียใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้จอยคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รักเรามาเปิดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ่ได้เอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ่ได้เองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลา เบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงลอยฟ้าน้ำตาฉันเคยหลั่งไหล อยู่นานนานไปหัวใจฉันคงแหลกลาน ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่น ไม่มีชายใดจะฝังใจยึดมั่นคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลาย ไอ้สูงไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยเอวบางถ้าหากว่าไอ้รับฟังนำกับรายการกล่อมเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ้านนายเองขอฝากเสียงเพลงกล่อมแดนทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนเมื่อคนลวงคนเมืองหลวงหลายใจ
เดี๋ยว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 คุณครับ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่หลายใจนะครับ
ไม่จริงหรอก คนเมืองกรุงอะชอบหลอกลวง
แต่ผมไม่นะครับ ถ้าคุณไม่เชื่อผม คุณลองจับตรงนี้ผมดูสิครับ
ตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนมาจับมาจับเธอรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เป็นแบบไหนมาจับมาจับจะรู้ จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน รักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอาละมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่าแต่เธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจต้องมาจับไปจับใจรอให้เธอรักมารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจเอาละมาจับหัวใจจะรู้อะไรมากกว่าแต่เธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจจะจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา
คุณครับ
คะ
ทีนี้คุณจะเชื่อผมได้หรือยัง ให้เกียรติเป็นแฟน
มันจะดีเหรอคะ
ขอดูเธอหน่อย ฉันเองอะเปิดละ ใจเธอยังไม่เปิด โอโอโอ ขอใจเธอหน่อย ฉันเองอะเปิดละ แล้วเธอจะเปิดมา แล้วเธอจะเปิดมา แล้วเธอจะเปิดมา
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมองยังไงก็ยิ่งจะชอ
ขอโทษนะคะพี่ หนูมีผัวแล้วค่ะ
อ่าน้องๆสองคนอย่าเพิ่งลงครับ เชิญเชิญน้องๆสักครู่หนึ่งอ่า เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันแนะนำตัวเองนะครับ อ่าเชิญน้องฝั่งนี้อ่าไม่ทราบว่า น้องผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ขอขออนุญาตหายใจก่อนค่ะ เหนื่อยค่ะเหนื่อย สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิมนะคะ จากชลบุรีรุ่นสี่ค่ะ
อ่าน้องมิ้มนะครับ ขอขอเหนื่อยแต่ฝั่งนี้ขอน้ำด้วย เพื่อนๆเตรียมน้ำไว้ด้วยนะ ถังออกซิเจนด้วย
ผมอ่าผมชื่อน้องตึกจากชลบุรีรุ่นสี่ครับ
อ่าน้องตึงนะครับ น้องตึงอ่าไม่ทราบว่าน้องซ้อมกันนานไหมครับ
ไม่นานนะคะ
อ่าน้องตึงนี่ปกตินี่ ตอนที่ทำงานนี่เต้นเป็นปกติอย่างนี้ไหมครับ
เออไม่ค่อยมีเงินเอาครับดินมันก็ร้อนก็เลยอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ
อ๋ออยู่เฉยๆไม่ได้นะครับเอ่อเมื่อกี้เพื่อนๆน้องมิ้มกระซิบมาว่า ประมาณว่าปกติไม่ได้เป็นคนแบบนี้ใช่ไหมครับ
หนูไม่เคยเต้นมาก่อนเลยค่ะ ที่แรกค่ะ
อ่าก็อันนี้เป็นความสามารถของน้องชลบุรีสี่ครับ ขอเสียงปรบมือครับ ขอบคุณครับ อ่าต่อ
Mother, father, gentleman. Mother, father, gentleman.
ครับ เอ่อ
สำหรับนี่ก็คือโฉมหน้าของคาวบอยและ cowgirl ของชลบุรีรุ่นสี่กันนะครับผมอ่าเรามาสัมภาษณ์เจ้าตัวกันดีกว่าครับว่าเขามีความรู้สึกยังไงภูมิใจไหมที่ได้เป็นตัวแทนของรุ่นเริ่มจาก cowgirl ของเราก่อนเลยครับ
ค่ะ
<laughs> ภูมิใจไหมครับที่ได้เป็น cowgirl ของรุ่น
ค่ะ
อ่า นี่ดูยิ้มสวยด้วย กูไม่รู้ว่าทำอะไรกูยิ้มสวยไว้ก่อน
คิดไม่ออก
โอเค ใช่ครับคนนี้ครับส่วนคาวบอยแล้วครับผมคาวบอยโดนบังคับให้เต้นคิโยมิหรือเปล่าครับ
เพิ่งรู้จักคิวมีเมื่อกี้เลยครับ
อ้าว
ไม่เคยดูเลยครับพี่น้อง
ครับนี่
แต่แต่รู้สึกเดี๋ยวเต้นให้ดูอีกทีไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อันอันนี้ไม่มีแล้วครับ อันนี้ไม่มีแล้ว อันนี้ไม่ใช่มีแล้ว
เดี๋ยวโชว์ท่าสุดท้ายค่ะหกหมายเลขหก
อ๋อ อันนี้ไม่มีอันนี้น่าจะโมะอันนี้นะฮะเรามาดูของแท้กันดีกว่าครับคิโยมิของแท้เป็นไงขอปากหอมคอนะครับ อ่า โอ้โห
ขึ้นดังขึ้นเออ
เรามาเก็บตกภาพบรรยากาศหลังจากที่ชลบุรีรุ่นสี่เราได้แสดงเสร็จแล้วนะครับอ่าฮะก็กลับมาประจำโต๊ะเราคนนี้หนองบีนะครับ
เหมือนเหมือนก่อนผมจะเที่ยวเทคแล้วเพื่อนบิ้วให้ โอ้น่ารักจริงๆเลยครับคู่นี้
แชทกันทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับสำหรับดอกไม้ครับ
อ่าแชทกันดูคนที่สองนะครับอ่านี่หาว
ไม่ได้ยากครับแค่เรื่องเล่า
อ่าครับผมขอบคุณมากครับหมายเลขหกครับหัวหมากสิบสี่ทับสองครับ
ครับ อ่าน่าจะ น่าจะพักผ่อนน้อยนะครับชูมือด้วย นี่นะครับนะชูสองนิ้วมั่นใจแต่ก็ยังแชทอยู่นะครับแชทอยู่อ่า
ลำดับต่อไปนะครับ
ลำดับเห็นโอ้โหในมือครับมีแชทกันทุกคนครับมีแชทกันทุกคน
หมายเลขเจ็ดครับหัวหมากสิบสี่ทับหนึ่งขอเสียงปรบมือเลยครับ
ไม่เว้นแม้กระทั่งพี่กิตนะครับอ่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของรุ่นแชทโชว์น้องซะเลยนี่ครับพี่อ๋องครับไม่สนใจครับดูหญิงอย่างเดียว
เชิญครับเชิญครับ อ๋อเดี๋ยวเริ่มที่นี่นะครับ
อ่าดูอยู่กับใครดูกับพี่ชัยครับ อ่าพี่ชัยนอกจากจะอยู่ห้องแล้วถือไม้อย่างเดียวมานี่ดูหญิงอย่างเดียวครับ โอ้โห หลังจากที่เราผ่านไปนะครับเรามาเก็บตกภาพบรรยากาศเก่าๆครับ แต่ละคนมีอุปกรณ์สื่อสารในมือครับคนนี้อะไรครับเล่นเกมน้องอะไรคะเนี่ยเล่นเกมครับเนี่ย
น้องครับจบแล้วเหรอครับขอโทษ พี่ยังคุยธุระข้างล่างไม่เสร็จเลย พี่ตกใจมากตั้งแต่นี่หมายเลขเจ็ดตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ด
น้องอะไรคะเล่นเกมนะเล่นเกมครับเนี่ยน้องอะไรคะ
มันไวจริงๆอ่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้กับหัวหมากสิบสี่ทับหนึ่งครับ
น้องไมค์ค่ะถัดไปนะครับเหมือนไม่ต่างกันเลยครับ อ่าไม่ต่างกันเลยเล่นเกม
อ่ะต่อไปครับต่อไปหัวหมากสิบเจ็ดครับเชิญครับ
อันนู้นอันนู้นเก็บทันนะครับเก็บทัน
หมายเลขแปดหัวหมากสิบเจ็ดครับ
อ่า อันนู้นตั้งใจมากเดี๋ยวจะตายครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวเกมตายทัดอันนู้นก็เหมือนกันติดแชทนะครับติดแชท
อ่าโอเคโอเค
นี่ครับ
ยังไงพี่ก็ขอ
นี่ คามือครับคามือเมื่อไม่ทำอะไรไม่เชียร์เพื่อนในมือมีกันทุกคนนะครับนี่ หาวไหมหาวไหมนี่ cowgirl ของเราอืม
วันนี้เราก็จะมาเล่นดนตรีไทย
อันนี้ อันนี้
ไม่ใช่เรานะอันนั้นน้องอันนั้นพี่สาว
นั่นแน่จ้าบรรยากาศโดยรวมนะครับอ่าข้างหน้าก็สนใจการแสดงข้างท้ายมีอุปกรณ์สื่อสารในมือครับอ่าก็ก็ไม่ติดแชทนะครับไม่ติดแชท อ่าส่วนใหญ่เขาจะแชทตอนตอนเรียนนะครับตอนเรียนนะฮะตอนอยู่บ้านทำงานเขาก็ไม่แชทครับอ่าก็จะแชทตอนเรียนเท่านั้นอ่านะครับ หลังจากการแสดงจบไป อ่ะมาโต๊ะแรกของเราครับ เหมือนเดิมครับเมื่อไม่ได้เชียร์พงเชียร์เพื่อนครับมีกันทุกคนครับไม่ติดแชทครับไม่ติดแชท อ่าไม่ติดแชทนะครับแค่ติดเกมนะฮะ อ่า โอเคครับนี่ครับไม่ติดแชทครับไม่ติดแชทอ่าเพื่อนเพื่อนกูก็ไม่ได้เชียร์แล้วแชทซะเลยดีกว่า นะ มาแล้วครับพี่แอมครับโทรไปบอกลูก